สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ English 7 อีกครั้งนะครับ วันนี้ครูขอนำเสนอหัวข้อ Lifestyles นะลูก หัวข้อ Lifestyles พูดถึงกับวิถีชีวิตของแต่ละคนนะคะ ว่าแต่ละคนชอบวิถีชีวิตเป็นลักษณะไหน แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูความหมายกันก่อนไหมคำว่า lifestyle เนี่ยคืออะไร เขาบอกว่า the lifestyle of a particular person, a group of people is the living conditions, behavior, and habits that are typical of them and are chosen by them นะ chosen by them คำว่า lifestyle เนี่ยก็คือบุคคลหรือกลุ่มของบุคคลที่มีเฉพาะใช่ไหมคะ ที่มี living condition เนี่ย <coughs> สภาพอะไรลูก <coughs> ครูขอโทษนะ สภาพความเป็นอยู่ใช่ไหมคะ living condition คือสภาพความเป็นอยู่เนาะสภาพความเป็นอยู่มีอะไรอีก มี behavior มีพฤติกรรมนะ พฤติกรรมหรือมี habits นิสัยที่แตกต่างกันออกไป ที่มันขึ้นอยู่กับเป็น typical ของแต่ละคนนะคะ เป็นแบบแผนใช่ไหมคะ เป็นแบบอย่างแบบแผนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน และแต่คนเราจะเลือกเองนะคะว่าเราจะมีไลฟ์สไตล์เป็นลักษณะไหน เรามาดูคำศัพท์ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อเรื่องกันนะคะ fantastic scenery นะคะ fantastic scenery scenery คือวิวทิวทัศน์ลูกวิวทิวทัศน์นะคะวิวทิวทัศน์ที่มัน fantastic ที่มันอัศจรรย์ที่มันเลิศที่มันสวยงามที่มันสวยงามก็แล้วกันนะคะ ที่มันสวยงาม เพราะคำว่า scenery มาจากคำว่า scene นะที่แปลว่าฉากใช่ไหมลูก ฉากหรือรูปภาพเนาะ อันนี้คือรูปภาพที่วิวทิวทัศน์ที่สวยงามเต็มไปด้วยอะไร ท้องฟ้าที่สดใส อากาศที่สดชื่นนะคะ มีภูเขา มีต้นไม้ใช่ไหมคะ อันนี้ fantastic scenery ต่อไปค่ะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ traffic congestion traffic congestion congestion มาจาก verb ลูก congest ตัวนี้ที่แปลว่าอะไรนะคะ แออัดทำให้แออัดนั่นเองนะคะ congestion แปลว่าความแออัด ใช่ไหม ความแออัด congestion นะฮะ เพราะฉะนั้นการจราจรแออัด ความแออัดของการจราจรนะฮะ หรือเรียกว่า traffic อะไรได้อีกนะคะ ที่เราเคยเรียนกันไป เคยคุ้นๆกัน traffic อะไรลูก traffic jam เห็นไหม traffic jam หรือ traffic congestion ก็ได้ ต่อไปค่ะคำศัพท์ต่อไปคือ air pollution air pollution pollution คือมลภาวมลพิษนะคะ มลภาวะมลภาวะนะคะ มีอะไร air pollution ถ้ามี air ก็มี water ลูก water pollution มลภาวะทางน้ำนั่นเองนะคะ pollution หรือจะเป็น land pollution ก็ได้ เกี่ยวกับพื้นดิน ดินเค็มดินเค็ม ดินเปรี้ยวต่างๆ ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็น water water ไปแล้วนะคะ มีอะไรอีก มี noise ได้ไหม noise pollution นะคะ ต่อไปค่ะ vocabulary vocabulary ต่อไปก็คือ convenient public transportation ยังอยู่ที่การขนส่งลูก การขนส่ง transportation ว่าการขนส่งนะคะ การขนส่งconvenient แปลว่าอะไรลูก อันนี้แปลว่าสะดวกสบายนะฮะ สะดวกสบาย public แปลว่านะครับ public แปลว่าสาธารณะ เพราะฉะนั้นการขนส่งสาธารณะที่ค่อนข้างจะสะดวกสบาย อันนี้เราตัวอย่างในรูปภาพก็เป็น BTS ใช่ไหมคะ BTS อย่างเงี้ย ที่จริงคือ BTS อะไรลูก Sky เลยคะ Sky Train รถไฟฟ้านั่นเอง Sky Train B ก็คือ Bangkok ใช่ไหม Bangkok ใช่ไหม กรุงเทพนั่นเอง T ก็ Transit Tran T R A N นะคะ T R A N เนาะ T R A N Transit T R A N นะคะ แล้วก็ Transit System ระบบขนส่งของกรุงเทพมหานครนะคะ Bangkok Transit System SkyTrain นั่นเอง เป็น Convenient Public Transportation ชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะเป็น large shopping center ศูนย์การค้าที่ขนาดใหญ่นะคะ shopping center shopping center เราอาจจะมีคำว่า mall ก็ได้ใช่ไหมคะ มีอะไรอีก department store นี่เป็นห้างสรรพสินค้านะฮะแต่ไม่อาจจะ large super center เนี่ย department store อาจจะไม่ถึงกับ shopping center ก็ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ เป็น peaceful neighborhood neighborhood แปลว่าละแวกบ้านนะคะ มันมาจาก verb มาจากคำนามที่คำว่า neighbor แต่ไหมลูก neighbor neighbor นะคะ สะกดได้ 2 แบบ bour ก็ได้ หรือ bor ก็ได้ค่ะแปลว่าเพื่อนบ้าน เขาบอกว่าแถวบ้านหรือละแวกบ้านที่มัน peaceful สงบสุขนะฮะที่มัน peaceful สงบสุขที่มันสันติสุขเงียบนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะอ่านบทความการที่เกี่ยวข้องกับ A City Slicker หรือเป็น A Country Lover ดี A City Slicker ก็คืออะไรลูก คือคนที่อาศัยหรือทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ๆ City นะคะ คุ้นเคยกับเมืองใหญ่ๆ อย่างเงี้ยมีห้างสรรพสินค้า ซ้ายขวาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ชัดเจนให้ง่าย ไม่เหมือนกับ A Country Lover ที่อาจจะอยู่แถวบ้านนอกบ้านนอกชนบทอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ชิดกับธรรมชาติ มีความแตกต่างกันขนาดไหน มันเป็นบทสัมภาษณ์นะคะ ที่บทความที่อ่านกัน เรามาดู introduction กันนะคะ A sleepy village surrounded by woods and rivers might suit some people, but others prefer the bright lights and fast pace of the big city. เขาบอกว่า หมู่บ้านที่ทำไมลูกหมู่บ้านที่นอนหลับที่ง่วงที่นอนหลับที่หลับไหลนี่นะคะ ที่เต็มไปด้วยอะไรลูกที่เงียบก็ได้เนาะที่เต็มไปด้วยป่าไม้แม่น้ำอาจจะเหมาะกับบางคนนะ แต่ทำไมลูกบางคนเนี่ยก็ชอบอะไรมากกว่าคะ prefer ว่าชอบมากกว่านะคะ ชอบอะไรมากกว่าทีนี้ ชอบแสงไฟที่ส่องสว่างมากกว่า และมีทำไมลูกการ fast pace of the big city เมืองใหญ่ๆเนี่ยมีการเคลื่อนไหวตัวในเมืองใหญ่ๆอย่างรวดเร็วนะคะ Downtown เป็นชื่อของแมกกาซีนหรืออะไรนะแมกกาซีนนะคะที่สัมภาษณ์ใครคะ spoke to Stephen นะ Stephen and Mariana to get both sides of the story เพื่อจะได้ทั้งสองมุมมองนะคะสองด้านของเรื่องราวนี้เรื่องราวต่อไปนี้ เรามาดูสเตฟานก่อน ไม่ใช่สตีเฟนนะครับไม่ใช่สเตฟานสตีเฟน Hi, my name is Stephen and I live in a tiny flat in Brixton, South West London. ฉันชื่อสตีเฟนใช่ไหมและอาศัยอยู่ในเมืองในแฟลตเล็กๆ a tiny tiny แปลว่าเล็กนะคะ ใช่ไหม tiny flat in Brixton ในเมืองในกรุง Brixton เนี่ยในเมือง Brixton นะคะ ทางตอนตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงลอนดอน I chose to live here because there is never a dull moment in a city like London. ฉันเลือกที่จะอาศัยอยู่ที่นี่เพราะว่ามันไม่เคยมีชั่วขณะที่น่าเบื่อเลย ไม่มีช่วงเวลาที่น่าเบื่อนะคะ dull ที่น่าเบื่อเลยในกรุงลอนดอนเนาะ อันนี้คือน่าเบื่อ คือในกรุงลอนดอนเนี่ยไม่มีอะไรที่น่าเบื่อเลยแม้แต่นิดเดียว แม้แต่ช่วงเวลาเดียวนะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้น I am an art student and the hustle and bustle of so many people in one area is the inspiration for a lot of my painting. เขาบอกว่าอะไรลูก เขาเป็นนักเรียนศิลปะใช่ไหมคะ ที่เขาบอกแล้วเขาบอกว่าเนี่ย the hustle and the bustle ตัวนี้นะคะ แปลว่า ความวุ่นวายลูก ความวุ่นวาย ความอะไรได้อีก ความพลุกพล่านของคนเนี่ยจำนวนมากเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหม ให้กับงานวาดของเขาหลาย ๆ ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ แรงบันดาลใจเนาะ แรงบันดาลใจให้กับงานเขียนของเขา งานภาพวาดของเขา Another advantage of the city life is having everything you need so close at hand. เขาบอกว่า advantage คืออะไรนะคะ ข้อได้เปรียบเนาะ ข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งของการที่อยู่เมืองใหญ่ ๆ อย่างเงี้ย ก็คือมีทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างที่เธอต้องการเนี่ย so close at hand อยู่ใกล้กับมือเลย อยู่ใกล้ชิดเลยนะฮะ คือสะดวกสบายอะค่ะ คืออยู่ใกล้ๆอย่างนี้เลยนะคะ ใกล้ๆ Living beside the tube station means I don't need a car to get around, which saves me money. Tube station ลูกคนอังกฤษนะคะ เขาจะเรียกว่า tube ตัวนี้แปลว่ารถไฟใต้ดินนะคะ มีลักษณะเป็นท่อใช่ไหม รถไฟใต้ดินลูก เขาบอกว่าการอาศัยอยู่ใกล้ๆกับรถไฟใต้ดินเนี่ยหมายถึงฉันไม่ต้องการรถยนต์เลยนะ ที่จะไปที่ต่างๆ get around เดินทางไปที่ต่างๆนะคะ which save me money เพื่อแล้วก็เป็นการประหยัดเงินของเขาด้วยนะคะ Also, there are shopping centers, art galleries and museums everywhere. และยังมีอะไรอีกคะ นอกจากมี BTS เออมีรถไฟใต้ดินให้เรียบร้อยแล้วก็มีศูนย์การค้าใช่ไหมคะ และมี art galleries นะคะ พิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมภาพวาดใช่ไหมคะ และ museum ทุกๆที่เลย พิพิธภัณฑ์ที่อยู่รอบๆ ทุกๆที่นะคะ แต่เขาก็บอกว่า Of course, London, like any large city, has its problems too. ก็เหมือนเมืองใหญ่ๆอ่ะ มันก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน Londoners don't chat on the tube or the bus, and there is much less community spirit than in the country where my parents lived. เขาบอกว่าอะไรเอ่ยลูก มันมีปัญหาเหมือนกัน คนลอนดอนเนี่ย Londoner นี่คะเติม er กลายเป็นคนนะคะ ไม่แชทกันบน tube ก็คือเวลานั่งรถไฟใต้ดินเขาก็ไม่คุยกันนะคะ คุยนะคะ พูดคุยอ่ะพูดคุย กัน แล้วก็มีอะไร less than น้อยกว่า มี community spirit เนี่ย มีจิตวิญญาณของชุมชน ของความชุมชนนะคะ หรือความเป็น friendly อะลูก friendly มันน้อยมากเลย ความเป็นมิตรกันเนี่ย มันน้อยกว่าคนที่อยู่ในชนบท ซึ่งพ่อกับแม่ฉันอยู่ที่นั่น อาศัยอยู่ที่นั่นนะคะ In fact ความเป็นจริงแล้วเนี่ย they don't understand how I can put up with the constant noise and pollution and traffic congestion. พ่อแม่ของฉันเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึง put up with นะ ฉันถึงอดทนลูก put up with อดทนนะฮะ มีความหมายแล้วก็ tolerate นะฮะ tolerate tolerate นะฮะ อดทนกับเสียงและมลภาวะเนี่ยที่มีอย่างต่อเนื่องคงที่นะคะ มีอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการแออัดของจราจรด้วยเช่นเดียวกัน พ่อแม่ไม่เข้าใจว่าลูกทนไปได้ยังไงนะฮะ อย่างไรก็ตาม I see that as a small price to pay. ฉันเห็นว่าเนื่องจากมันเป็นอะไรลูก small price to pay ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่เล็กน้อยนะคะ I'm in my element here in the heart of the fine city. In my heart element ตัวนี้แปลว่ามีความสุขนะคะ เนาะมีความสุขที่จะอาศัยอยู่เนี่ยจังใจกลางเมืองของอะไรลูก in the heart of ของกรุงลอนดอนเนี่ย As a famous poet once said กวีคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งครั้งหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า "He who is tired of London is tired of life." Tired จะเขียนใหม่นะครับ tired of นะครับ be tired of แปลว่าเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายนะครับ คนที่เบื่อหน่ายใช่ไหมคะลอนดอนเขาก็เบื่อหน่ายชีวิตของเขาเช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นกรุงลอนดอนไม่ควรเบื่อหน่าย ไม่มีnever a dull moment a dull moment ใช่ไหม a dull moment ช่วงเวลาที่น่าเบื่อนะฮะ ทีนี้เรามาดูอีกมุมมองซิเมื่อกี้เราเป็นอะไรนะคะ ของสตีเฟนเนี่ย เป็น a slicker a city slicker ใช่ไหมคะ a city slicker แต่ของผู้หญิงคนนี้ <coughs> โทษนะคะ Hello or G'day as we say down under. สวัสดี หรือที่จะเรียกว่า G'day ก็ได้นะ G'day ก็คือ good day ลูก good day เพราะเป็นคำทักทายของคนที่อยู่ down under down under ก็คือประเทศออสเตรเลียลูก ออสเตรเลีย down under เนาะประเทศออสเตรเลียอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ คนออสเตรเลียเวลาทักทายกันเขาใช้ว่า G'day G'day นะฮะ My name is Mariana and I live in New South Wales, Australia, on a huge ranch called the Rain River Land นะเขาชื่อเมเรนานะคะ และเขาอาศัยอยู่ในเมืองอลูก New South Wales ประเทศออสเตรเลีย on a huge ranch. Ranch ตัวนี้มีค่าเท่ากับคำว่า farm ลูก ranch มีค่าเท่ากับคำว่า farm ก็คือฟาร์มปศุสัตว์นั่นเองนะคะ ฟาร์มปศุสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ huge ที่เรียกว่า The Rain River Land นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นชื่อเฉพาะขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่เนาะ It's a beautiful area with fantastic scenery. มันเป็นพื้นที่ที่สวยงามมาก มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆ Fantastic scenery. I live here with my husband Joe and our two children, Patrick 11 and Abby 8. เขาอาศัยอยู่กับใครลูก กับสามีของเขานะคะที่ชื่อว่าโจ และลูกและลูกๆของเขาจำนวนกี่คนลูกสองคน ชื่อแพทริกอายุ 11 แล้วก็ชื่อแอบบี้อายุ 8 ขวบ We have lived on this ranch for several years and love our healthy lifestyle. พวกเราเนี่ยได้อาศัยอยู่ในฟาร์มนี้นะคะ เป็นเวลาหลายปีแล้ว แล้วเราก็รักวิถีชีวิตของเราที่เต็มไปด้วยสุขภาพอย่างเงี้ย ที่สุขภาพดีอย่างเงี้ย เราก็ชอบด้วยค่ะ We have 70,000 hectares of land. มีพื้นที่ 70 เฮกเตอร์ใช่ไหมคะ 70,000 เฮกเตอร์ So the children have lots of space to run around and enjoy the peace and quiet. ดังนั้นเนี่ยลูกๆของเขาเนี่ยค่ะ มีนะคะพื้นที่ที่กว้างพอนะคะที่จะวิ่งรอบๆ และสนุกกับมีความสุขกับอะไรลูก ความสงบสุขและความเงียบสงบใช่ไหม สันติสุขและความเงียบสงบ The air is clean and fresh. อากาศเนี่ยมันสะอาดนะ มันสดชื่นนะ fresh สดชื่นใช่ไหม And we produce lots of our own food, so we are sure that what we eat is fresh. และเราก็ผลิตใช่ไหมลูก ผลิตอาหารของเราเองเนี่ยจำนวนมาก ดังนั้นเราก็มั่นใจว่าเนี่ยสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสดนะ There's lots of hard work to do running a ranch, but we don't mind. มันมีงานหนักที่เราจะต้องดำเนินนะ running a ranch นะ running ว่าบริหารจัดการนะคะหรือว่าดำเนินการนะฮะของฟาร์มนี้ แต่เราก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่มายหรอกค่ะ Of course เขาบอกว่าเขาก็มี negative aspect เหมือนกันนะ ทางด้านไหนลูกด้านลบเหมือนกัน To life out here ที่จะอาศัยอยู่ตรงนี้มันดีแหละ มันมีอากาศที่สดชื่น มันมีทิวทัศน์ที่สวยงาม เนาะ แต่มันก็มีข้อเสีย เขาบอกว่า There are often droughts in Australia and sometimes you can't grow any crops for months. เขาบอกว่ามันมักจะมีนะ often เลยนะลูก บ่อยครั้งที่มีภัยแล้งนู่ภัยแล้งหรือแห้งแล้งนั่นเองนะคะ ในออสเตรเลีย และบางครั้งเขาก็ไม่สามารถที่จะปลูก crops ได้เป็นเวลาหลายเดือนเลย crops ตัวนี้นะคะ เป็นพืชผลทางการเกษตรลูก พืชผลทางการเกษตรใช่ไหมคะ ทางการเกษตรนะคะ นอกจาก crops แล้วนักเรียนจะเจอคำว่า yield นะฮะ crop yield produce นะฮะ yield produce อีก 2 ตัวลูก ทั้งหมดเป็น 3 ตัว ทั้งหมดแปลว่าผลิตผลพืชผลทางการเกษตร We feel isolated sometimes too, especially since nearest neighbors are almost 100 kilometers away. เขาว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ isolated โดดเดี่ยว รู้สึกโดดเดี่ยวมากเลยบางครั้งอ่ะ เนื่องจากทำไมคะ เพื่อนบ้านของเขาที่มีอ่ะ ก็อาศัยอยู่ห่างจากเขาไปประมาณ 100 กิโลเมตร เกือบจะ 100 กิโลเมตรแน่ใช่ไหมคะ Another problem is that many things are not as easily available as in the city. เขาบอกว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งของหลาย ๆ สิ่งอ่ะ มันไม่สามารถหาได้ง่ายเหมือนกับสิ่งที่อยู่ในเมืองนะ เมื่อกี้สตีเฟนบอกว่าง่ายมากใช่ไหมคะ แต่อันนี้หายากมาก There are no local facilities. Facility แปลว่าเครื่องอำนวยความสะดวกลูก เครื่องอำนวยความสะดวกใช่ไหมอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะ Such as schools ไม่มีโรงเรียน supermarkets ไม่มี supermarket ไม่มี shops ร้านค้าต่างๆ And if we are ill, we have to call the flying doctor. ถ้าเราป่วยเนี่ยเราจะต้องโทรเรียกใครลูก หมอที่จะต้องทำไม flying doctor บินมานะคะเพื่อจะมารักษา Although life here can be difficult ถึงแม้ว่าชีวิตที่เนี่ยจะลำบากนะ we wouldn't change it for the world. เราก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะสำหรับโลกที่พัฒนาโลกที่เปลี่ยนแปลงไปตลอด เขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เราเหล่านี้เราเรียกว่า a country lover นั่นเองลูก เมื่อกี้สตีเฟนเป็น a city slicker อันนี้ก็เป็น a country lover นั่นเองนะคะ เราจะเป็นแบบไหนกันคะ เนาะชีวิตก็ไม่เหมือนกันนะฮะ dull เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนลูก dull แปลว่าน่าเบื่อ dull แปลว่าน่าเบื่อนะครับ boring นั่นเอง hustle and bustle ตัว t ไม่ออกเสียงใช่ไหมคะ noise, movement and activity นั่นก็หมายถึงความวุ่นวายนะฮะถ้ามีเต็มไปด้วยอะไรคือความวุ่นวาย ความพลุกพล่านเนาะ ความพลุกพล่านของคนอย่างเงี้ย ความอะไรอีกพลุกพล่านนะคะ เนาะ ความเร่งรีบได้ไหมเร่งรีบ Inspiration เป็น source of new and creative idea แรงบันดาลใจลูก แรงบันดาลใจ Close at hand close at hand แปลว่า nearby หรือสะดวกสบายนะ ใกล้ๆได้ไหม ใกล้มือเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ ใกล้ๆ ใกล้ๆแถวนี้ ใกล้ๆแถวนี้ ละแวกนี้เนาะ ต่อไปค่ะ chat คือการคุยกัน informal conversation พูดคุยกันที่ไม่เป็นทางการนะคะ พูดคุย community spirit คือ friendliness and understanding among people in particular area คือการที่เขาทำไมลูกมีเรียกว่าจิตวิญญาณของชุมชน คือเขามี friendliness ความเป็นมิตร และความเข้าใจสำหรับกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มเท่านั้นนะฮะ อันนี้เราเขียนไปว่าจิตวิญญาณspirit คือจิตวิญญาณนะเนาะ จิตวิญญาณของชุมชน นั่นหมายถึงเขาไม่มีการคุยกันนะลูก เขาคุยแต่คนที่เขารู้จักกันแค่นั้น เขาไม่สนิทชิดเชื้อเหมือนคนไทยทั่วไปนะคะ ที่เจอกันปุ๊บก็ทักทายอะไรอย่างเงี้ย Put up with tolerate แปลว่าอดทนใช่ไหมคะ อดทน อดทนนะครับ ต่อไป constant แปล continuous never ending อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะ คงที่อย่างเงี้ย คงที่อย่างต่อเนื่อง ทีนี้คำว่า be to be in one's element นะฮะ ก็คือ to be happy ก็คือมีอะไรลูก มีความสุขนั่นเอง Huge enormous very big แปลว่าใหญ่โตนะคะ ใหญ่โต Ranch ranch ก็คือค่ากับคำว่า farm แล้วก็ปศุสัตว์ลูก แต่เขาบอกว่าให้เลี้ยง เขาบอกว่าเลี้ยงสัตว์มากกว่าการปลูกพืชเนี่ย ก็คือปศุสัตว์ ใช่ไหมฮะ ปศุสัตว์นะ เหล่านี้ก็คือเนื้อหาและคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ของเรา ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเราเป็นแบบไหนกันเอ่ยคะ เป็นแบบ a city slicker หรือจะเป็นแบบ a country lover ดีนะคะ ชีวิตเรา มันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันในหัวข้อต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ